สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ พบกับช่อง KumtotoChannel อีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทอดกุนเชียงทอดยังไงให้สีสวยๆ ไม่คล้ำไม่ดำแล้วก็น่าทานมาฝากทุกๆท่านค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับกุนเชียงเวลาเราจะทอดนะคะ เราก็จะหั่นเฉียงๆฉลับแบบนี้ค่ะ เวลาทอดออกมาก็จะได้สวยๆแล้วก็ดูน่าทานนะคะ เสร็จแล้วก็นำกุนเชียงลงในกระทะค่ะ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะ เพียงแค่พอให้เขาสุกก็พอค่ะ แล้วก็นำกระทะขึ้นตั้งไฟนะคะ ด้วยไฟกลางค่ะ ผัดไปเรื่อยๆให้เขาสุกทั่วถึงจนกว่าน้ำเขาจะแห้งนะคะ พอน้ำแห้งแล้วก็เติมน้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ น้ำมันก็จะช่วยให้เขาสีสวยขึ้นแล้วก็กลิ่นหอมขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเกรียมนิดหน่อยค่ะ เพราะว่ามัวแต่ไปเปิดฝาน้ำมันนะคะ หรือว่าจะใช้น้ำเปล่าเพียงอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ทอดจนกว่าเราจะพอใจนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ กลิ่นหอมๆนะคะ ไม่ว่าจะทานกับข้าวต้มหรือว่าไปยำก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่อง KumtotoChannel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ